สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Moohin around Telling is Life ค่ะ
มูฮินนารา คุณน้องคะ
ค่ะ
เราอยู่ที่ไหนทำอะไรคะ
เราอยู่กันที่พัทยาค่ะ
พาพี่มาแต่ละทริปไม่ธรรมดาเลย
แน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาพัทยามาเที่ยวทะเลชมวิวสวยๆเท่านั้น ไม่ได้มากินแค่อาหารซีฟู้ดนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวกันแบบเชิงอนุรักษ์
ค่ะ
ท้าทายผจญภัยและตื่นเต้น
มันคืออะไรอะคุณมาพัทยาก็ไปบีชสวยๆคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ธรรมดานะคะ ให้ทายดีกว่า
ส่วนไทยดูสวนสัตว์ดู
ผจญภัยสวนสัตว์
ก็อยู่เขาเขียวก็สวนสัตว์ไง
แต่เราไม่ได้มาธรรมดาไงก็บอกว่าเรามาแบบผจญภัยท้าทายนะคะ วันนี้เราจะพาไป Flight of the Gibbon
ตอนนี้เรายืนอยู่กับคุณโดโด้นะคะรองผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการของ Flight of the Gibbon พัทยานะคะน้องจู
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จริงๆคำว่า Flight of the Gibbon เนี่ยมันย่อมาจากการจำลองเหตุการณ์การเดินทางของชะนีจำลองเหตุการณ์ที่ว่าก็คือการเดินทางของชะนีก็คือเดินทางจากต้นไม้หนึ่งต้น
อ่า
หาต้นไม้อีกหนึ่งต้น
อืม
อ๋อเหมือนธรรมชาติของชะนีที่เวลาจะโหนจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปอีกต้นไม้ต้นหนึ่ง
ครับ
แต่ได้ข่าวว่าไอ้อย่างลิงเนี่ยเขาจะเดินอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ชะนีก็จะโหนก็เลยเป็น Flight of the Gibbon ถูกไหม
ใช่ครับคือความแตกต่างระหว่างชะนีกับลิงก็คือชะนีจะอยู่บนต้นไม้มากกว่า
ก็เป็นที่มาของ Flight of the Gibbon ก็คือเราก็จะโหนสลิงนั่นเอง
ใช่ครับ เป็นกีฬา adventure ประเภทหนึ่งนะครับเรียกว่าการ ziplining หรือว่าการโหนสายเคเบิล
อ่า
ต้นกำเนิดของ ziplining จริงมาจากการ โหนเคเบิลสำรวจธรรมชาติของนักสำรวจป่า
ค่ะ
ถ้าจะมา Flight of the Gibbon ที่นี่เนี่ยจะมาได้ยังไงคะที่พัทยาแห่งนี้อยู่ตรงเขาเขียวใช่ไหม
Location ที่ชลบุรีเราตั้งอยู่ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
การเดินทางจากกรุงเทพก็มอเตอร์เวย์ง่ายที่สุดวิ่งหมายเลข7มาแล้วก็ออกบายพาสแล้วก็จะมีป้ายบอกเรื่อยๆว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยู่ทางไหนเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
แล้วถ้าจะซื้อทัวร์หรืออะไรก็แล้วแต่เห็นว่าที่นี่ก็มีที่พักด้วย
ใช่ครับมีที่พักของสวนสัตว์ก็มี
อ่า
Training Center หรือศูนย์ฝึกอบรม
ค่ะ
เป็นที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวให้ความ สนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าราคาถูกด้วยแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
บ้าง
เห็นบอกว่าไม่ใช่แค่ Flight of the Gibbon ที่มีแต่ว่ามีหลายฐาน
มี Go Gibbon คืออะไรอ่ะ
ที่บินอะไรเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะมาก
กิจกรรมของเรามี 3 อย่าง มีทาซานสลิงอันแรก
อ่า
อยู่ออฟฟิศข้างล่างน่าจะเห็นแล้วโหนเคเบิลเส้นเดียวข้ามแม่น้ำแล้วจบเลย
อืม
ส่วนต่อมาก็จะเป็น
ค่ะ
Go Gibbon หรือว่ากิจกรรมฐานอุปสรรค ถ้านึกภาพไม่ออกลองนึกถึงฐานลูกเสือ
อ่า
ที่ต้องปีนตะข่ายข้ามเครื่องกีดขวางนู่นนั่นนี่ส่วนกิจกรรมหลักที่เราจะพาไปดูนี้ก็คือ Flight of the Gibbon
ค่ะ
เป็นการโหนเคเบิลอย่างที่ว่าซึ่งเรารับรองความปลอดภัย 100% ว่าไม่มีอันตรายแน่นอนจะมีทีมที่ออกไปตรวจก่อนจะปล่อยนักท่องเที่ยวขึ้นไปเล่นเนี่ยจะมีทีมที่ออกไปตรวจสอบความปลอดภัยของฐานแต่ละฐานว่าอยู่ในสภาพความใช้งานหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อ๋อก็คือตรวจสอบกันทุกวันใช่
อืม
ใช่ครับที่เราจะไปวันนี้ก็คือมี
ไหมคะ
staff 2 คนติดตามตลอดเวลาประกบหน้าหลังเลย
ค่ะ อ่า
ไม่ให้พลาดเลย
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ชะนีมีบอดี้การ์ดใช่ไหมล่ะ
แน่นอน
<laughs>
รายล้อมของเราเนี่ยเขาก็มีเสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรมากมายอยู่ใน ป่า
ครับ
อ่า
นี่เราไปกันเลยไหมคุณ
ไปกันเลย
พร้อมยังครับ
โดโดจะนำทาง
ดีกว่าค่ะเพราะว่าตื่นเต้นแล้วมองเห็นต้นไม้สูงใหญ่
น่า
โดโดนำทางกับพวกเราสองคนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราไปด้วยเดี๋ยวผมไปด้วย
บอดี้การ์ดของชะนีพวกเราไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
พร้อมไหมครับไปเลย
อันนี้มันคือบ้านต้นไม้เหรอคะ
บ้านต้นไม้ค่ะก่อนอย่างแรกก็
อ่า
safety first ค่ะมีให้อ่านนะคะระบบความปลอดภัยเสียชีวิตขึ้นมาพี่ก็มีเงินประกันให้ไม่เป็นไร
เท่าไหร่คะ
อย่าลืมลงชื่อพี่ด้วยนะคะอย่างแรกต้องโพกหัวก่อนค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือผ้าโพกหัว
ใช่
ก่อนที่เราจะใส่หมวก
ใช่ค่ะและข้างหลังของเรานี่นะคะก็คือชุด ที่เราจะต้องเอาไว้โหนสลิง น้องค่ะขอโทษทีค่ะว่าที่นี่มาแล้วนี่นะคะไม่สามารถที่จะเช็คอินได้เพราะที่นี่ไม่มีคลื่นโทรศัพท์ค่ะ
จริงเหรอคะถ้าอย่างนั้นต้องถ่ายรูปทิ้งไว้เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตข้างล่าง
อัพข้างล่างค่ะเพราะตอนนี้เราอยู่บนเขาค่ะ
Now won't you run and tell your boyfriend?
และตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันที่ฐานแรกนะคะที่จะเป็นกิจกรรมแรกที่เราจะไปสนุกกัน
เราเรียกว่าอะไรครับ
โกกิบบัน
Some hearts that I be breaking. No, someday don't make.
กดด้านหลังด้านหน้าถึงจะเปิดนะคะก็ safety มาก
I know someday they'll make a martyr out of me.
พร้อมแล้วพร้อมแล้วค่ะ จุดนี้ค่ะเขาเรียกว่าจุดเตรียมตัวนะคะเมื่อกี้เราก็เพิ่งเดินขึ้นมา15 นาทีแล้วก็ต้องใส่หมวกแบบนี้ค่ะสวยๆ
ทุกอย่างพร้อมค่ะ
เอ้ยไหวไหมไหวไหมตึงตึงตึง
<laughs> เดี๋ยว
มาแล้ว
ยิ่งก้าว
แล้วแล้วแล้ว
ยิ่งก้าวดีๆอยู่
I feel it all, I feel it all.
ยากนะคะไม่ใช่ง่ายๆนะคะดูชะนีสีชมพูของเราก่อน
ถึงแล้ว โอ้โห นี่จูนมาถึงเรียกว่าได้เส้นสุดท้ายเชือกเส้นสุดท้ายแล้วค่ะแต่ตอนนี้ค่ะพี่เกียร์นู่นนะคะยังไม่ผ่านเส้นที่3เลยค่ะยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย แล้วแล้วแล้ว
เกิดมาเป็นชะนีช่างลำบากเหลือเกินค่ะ ไต่เชือกมันเป็นว่าเล่นนะคะ See you there.
ตอนนี้ค่ะก็สิ้นสุดภารกิจก็กิฟฟอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตื่นเต้นระทึกใจมากเกิดเป็นชะนีช่างลำบากต้องไต่เชือกต้องเดินป่าต้องทำทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเพียงแค่ด่านแรกนะคะ
จริงเหรอคะ
ใช่เพราะว่านี่เมื่อกี้เราโหนสลิงมาใช่ไหมมีเสี่ยวกว่านี้อีกตื่นเต้นกว่านี้อีกค่ะ
แล้วไปที่ไหนอะคะ
Flight of the Gibbon ค่ะรู้ไหมเขามีลวดสลิงที่ยาวมาก300 เมตรค่ะแล้วก็มีความสูง
ฟังแล้วน่าตื่นเต้นดูดีแต่พอขึ้นไปถึงบนยอดแล้วอาจจะกลัวก็ได้
สูงมาก ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะแต่ไม่มีอะไรที่หมูทำไม่ได้ค่ะ
ค่ะ งั้นเพราะฉะนั้นแล้ว Moohin around ของเราต้องไปบุกถึง Flight of the Gibbon ค่ะขึ้นไปบนยอดไม้กันดีกว่า
ทุกวินาทีของชีวิตผม มีไว้สำหรับเปิดรับสิ่งใหม่ๆ โลกกำลังรอผม ให้พุ่งออกไปหามัน Live like you mean it. New collection from Chang and Quicksilver.
จากดอนเมือง คุณไปได้ไกลกว่า แอร์เอเชียนิยามใหม่ของดอนเมือง ใครๆก็บินได้
เวลาทัวร์คอนเสิร์ตขึ้นเหนือล่องใต้ก็ต้องไป ผมบินแอร์เอเชียตลอดครับ เพราะเขามีเที่ยวบินเยอะมากบินไปทั่วประเทศที่สำคัญประหยัดคุ้ม
แอร์เอเชีย
ใครใครก็บินได้
อาอู๊ดเดินเข้ามาในงาน ทีมงานนกเงือกงงเลยว่า เอ๊ะ ตกลงระหว่างนกเงือกกับอาอู๊ดอันไหนน่าอนุรักษ์กว่ากันนะครับ
การโหนสลิงท่องป่า Flight of the Gibbon เป็นการเที่ยวชมธรรมชาติแบบ Adventure และ Exclusive จริง ๆ ค่ะ เพราะเป็นการทะยานเหนือท้องฟ้าท่องป่า ระหว่างแนวทอดเชือกนะคะ เราจะได้เห็นทั้งพืชพันธุ์ต่างๆ และชีวิตสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นของจริง เชือกสลิงที่พาเราเดินทางอยู่ตอนนี้ มีความยาวถึง 300 เมตร 24 สถานี หากใครอยากจะสัมผัสประสบการณ์แบบเราสองคนสาว Moohin Around ก็มาสนุกกันได้ที่ Flight of the Gibbon
เดี๋ยวเราจะไปโหนจากต้นไม้สู่ต้นไม้ค่ะ ปกติเขาไม่ได้โหนอย่างนี้เหรอคะ จับต้นไม้จับต้นไม้
เดี๋ยวเราไปทำดู อาจจะเป็นทริปแรกก็ได้ที่มีท่าแปลกๆมา
<laughs> ภาพแปลกๆ
ได้เลยค่ะทริปแรก
หลังจากนั้นเมื่อพร้อมแล้วให้ยกขาขึ้นสองข้างมันก็จะไหลไปโดยอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ เพื่อจะถ่วงน้ำหนักไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นห้ามกระโดดหรือวิ่งนะครับถ้าเกิดเราวิ่งเนี่ยมันจะไปเร็วกว่าเดิมเราด้วยความที่มันเป็นรอกแมนนวล ก็มันก็จะไม่มีระบบเบรกให้จุดที่จะเบรกเราคือต้นไม้ต้นข้างหน้า
ค่ะ ฮะ
เป็นไงบ้างคะน้องจูนตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เราเที่ยวมาค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าสูงมากแล้วก็ใช้เวลานานมากในการโหนสลิงค่ะใช่ใช่
แต่วันนี้เรามาเป็นหมูป่าอยู่บนป่าพัทยา
อ่า พร้อมแล้วค่ะ โอ้ยมัน ต้องเอาสูงกว่านี้อีก อยากได้สูงกว่านี้อีก
โอ้เลิศมากเลยอ่ะคุณน้องอ่ะเมื่อกี้
โอ้โห
เสียงชะนีที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ย
แต่อันนี้ยังแบบจิ๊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 บ
นี่คุณ มองลงไปข้างล่างเนี่ยสูงประมาณตึก10ชั้นได้
อ่า โอ้ รอดูค่ะว่าพี่เกียวเราจะเป็นยังไง
โอ้ยมันเสียวกว่าจริงๆด้วย
เสียวกว่าจริงๆอย่ามองข้างล่าง <laughs> แต่ถ้าไม่มองก็ไม่มันนะ
ก็บอกว่าทริปเนี้ยค่ะหน้าตาเราปกติเราจะต้องสวยไงพี่แบบ <gasps> เพราะมันสูงมากเรายืนอยู่ตรงแบบนี่ขนาดยืนข้างล่างนะคะสูงประมาณตึก10ชั้นได้อะ
ใช่ค่ะแต่เขาบอกว่าถ้าเรายิ่ง ไปไกลกว่านี้ก็ยิ่งสูงกว่านี้นี่เลยประมาณ 4-5 จุดเท่านั้นเราก็จะถึงแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเราต้องผ่านพ้นประมาณ23ฐานกว่าจะถึงจุดสุดท้าย
เป็นไงคะมาเป็นแพ็คคู่ค่ะ
สวยมากนะนี่ขนาดว่าระยะสั้นๆเสียวแต่สวยนะคะตรงนี้ลมเย็นมากๆ
เนอะ เราต้องขอขอบคุณเสื้อจาก Quiksilver ที่ทำให้เราดูดีในกลางป่าได้ <laughs> เพราะสีมันแซ่บมากเลยนะตัดกับสีเขียวนะคุณเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ชะนีร้องเสียงหลงเลยค่ะ
อันนี้อีกไกลไหมพี่อีกกี่จุดอะคะ
อีกสองเส้นครับ
อีก2เส้นค่ะโอ้โหความมันเหลือน้อยลงแล้ว หัว อุ้ย
เป็นไงบ้างคะน้องจูน
โอ้ พี่ขา
รู้สึกว่า
เสียวยกกำลังสอง
โหนกลับด้านเนี่ย
อ๋อ เขาบอกว่าปกติแล้วนะคะเขาก็จะไม่ให้โหนกลับหลังใช่ไหมแต่ว่าจุดนี้ค่ะเป็นจุดพิเศษที่เขาบอกว่าอ๋อทำเพื่อสำหรับเพิ่มความเสียวเพิ่มความสูงแล้วก็แบบให้ได้เห็นวิวธรรมชาติที่มากขึ้น
ใช่แล้วเมื่อกี้เราก็ได้ความรู้นะคะว่าอย่างเราอยากรู้ความปลอดภัยเนี่ยว่าต้นไม้ต้นนึงจะแข็งแรงมากขนาดไหน ยาวมากสูงมากค่ะ น้องจูนกำลังจะมาไปดูชะนีสีชมพู
ค่ะนี่ค่ะจุดสุดท้ายแล้วนะคะที่เรากำลังจะบิน
หนึ่งสองไป
ไม่ยอมไป
ยกขาขึ้นสิยกขาขึ้นครับ
เออ
With distractions that happen, the fraction that matters is clear, disappear in an empty room. I wanted to be next to you when it
เป็นไงบ้างคะชะนีสีชมพูของเรา
ยอดเลยค่ะพี่หนูกะว่าจะนับในใจว่าเขาบอกว่ามันยาว 25 วินาทีจริงหรือเปล่าเพราะเราดูโอ้โหสั้นแค่นี้เอง
แล้วตกลงได้นับหรือเปล่าคะคุณนาย
ไม่ได้นับเลยค่ะพี่แหกปากอย่าง ร้องอย่างเดียวค่ะพี่
I wouldn't stop the red lights.
เดินให้สวยที่สุดบนโลกใบนี้โอ้ย คำเตือนข้อที่1อย่ามองข้างล่าง
I wouldn't stop
พี่ค่ะแล้ววันนี้เราจะไปกันยังไงอะคะ เราจะไปกัน
ถอดอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วก็กระโดดครับ
ฮะ พี่เดี๋ยวให้พี่เกียร์ไปก่อนแล้วกันค่ะ
และตอนนี้ก็เป็นจุดสุดท้าย
ใช่แล้วค่ะเขาเรียกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วในการโหนสลิงหรือว่า Flight of the Gibbon นั่นเองค่ะ
นี่เดี๋ยวถามก่อนคุณ
ค่ะ
ถ้าจะมา Flight of the Gibbon ชะนีทั้งหลายชะนีที่อยู่กรุงเทพเดี๋ยวจะมาเป็นชะนีที่พัทยาต้องทำยังไงบ้างคะ
ไม่ยากเลยค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะมาที่นี่ก็ไปหาข้อมูลที่ moohin.com ไง
ถูกต้องค่ะ
หรือว่าจะไปจองนะคะจองบัตรจองตั๋วในเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะคะก็สำหรับคนที่จองแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพเขามีรถตู้จากพัทยาไปรับเลย
ค่ะ ก็คือไม่ต้องขับรถมาเองก็ได้
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ซื้อเป็นแพ็กเกจมาแล้วที่นี่เขามีที่พักด้วย
อือฮึ ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะรายได้ส่วนหนึ่งเขาเอาไปมอบให้กับโครงการอนุรักษ์ชะนีแล้วก็เป็นโครงการรักษาใช่
เอาไปช่วยครอบครัวของเรา
ใช่อนุรักษ์สัตว์ป่าอื่นๆด้วยนะคะเป็นเงินทำบุญสมทบทุนนะคะ
คิวแล้ว
หิวแล้วใช่ไหมคะแน่นอนสิคะเพราะว่าโอ้โหเล่นปีนป่ายโหนสลิงเยอะแยะมากมายกิจกรรมที่นี่ เราจะไปทานอาหารทะเลซีฟู้ด
ใช่ งั้นไปกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นคนตรงต่อเวลาค่ะเลยชอบแอร์เอเชียไปแข่งทั่วประเทศก็บินไปกับเขาไปกี่แมตช์ไม่เคยสายเลยนะคะ ติดใจอ่ะขนาดไม่ได้แข่งยังบินกับแอร์เอเชียเลยค่ะ
ใครๆก็บินได้แอร์เอเชีย
โดนค่ะ
ชอบเดินทางไปที่ใหม่ๆ เพื่อได้มุมมองใหม่ๆ มาเขียน เรามีสิ่งดีๆ มากเพียงพอถ้าเรารู้จักพอเพียงแอร์เอเชียนี่แหละเหมาะกับผม
ใครๆก็บินได้แอร์เอเชีย
สำหรับอาทิตย์นี้มิล่าและรายการ Just Go จะพาเพื่อนๆไปชิมโจ๊กที่จิมซาโจยกันค่ะ พร้อมทั้งเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ บนวิกตอเรียพีคและก็ยังมีการย้อนรอยหนังดัง Forrest Gump ที่ร้านบับเบิ้ลกัมด้วย และมิล่าจะพาเพื่อนๆแวะนมัสการเจ้าแม่กวนอิมที่หาดรีเพาส์เบย์ด้วยค่ะ เตรียมตัวเดินทางไปพร้อมๆกับเราให้ได้เลยนะคะ Just Go!
ลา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 
เนี่ยค่ะก็ยังอยู่กับเราสองคนนะคะที่จังหวัดชลบุรี
หาดบางสะเร่
ใช่แล้วค่ะก็เป็นอีกหาดหนึ่งนะคะที่มีความสวยงามแล้วก็สงบมากๆในพัทยา
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีหาดแบบนี้ที่พัทยาด้วยเพราะว่ามีต้นไม้มีชายหาดไม่มีตึกอยู่เลย
ใช่ค่ะก็หลังจากที่เราไปโหนสลิงเป็นชะนีป่ากันมาแล้วเที่ยวบินของชะนีค่ะ
วันนี้ชะนีก็เลยจะขอมากินมั่งค่ะ
ใช่แล้วเพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเหนื่อย
จ้ะ เหนื่อยมาทั้งวันเลยวันนี้ต้องมาทำอะไรสวยๆกินสวยๆมาเที่ยวแบบหมู่ๆบ้าง
ใช่ค่ะวันนี้เรามากันที่ร้านกินลมชมทะเล
คุณน้องค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะกินให้อิ่มเราจะต้องเช็คอินให้เพื่อนๆชาว Moohin around ของเราได้ดูกันก่อนค่ะ
อัปเดตค่ะอัปเดตถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
นี่วิวร้าน และตอนนี้ค่ะเมนูแนะนำของร้านกินลมชมทะเลค่ะก็มาวางอยู่บนโต๊ะแล้วเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่เกียร์น่าทานทั้งนั้นเลย
สมชื่อร้านมากเพราะว่าข้างหลังเราวิวสวยเวอร์
ใช่แล้วค่ะก็กินลมชมทะเล
จ้ะเอาคุณน้องก่อนเลยค่ะคุณน้องขาจะเอาอะไรดีคะ
นี่เลยค่ะนี่เลย นี่เป็น
อันนี้อะไรจ๊ะ
ปลากระพงทอดราดซอสโบราณ
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
ซอสเข้มข้นมาก ได้กลิ่นเครื่องเคียงอะค่ะพี่เกียร์พริกไทยถั่ว หอมแดงมาหมดเลยมาเต็มจัดเต็มขอจานต่อไปดีกว่าด้านโน้นอะไรคะ
ผัดฉ่าทะเล
ถูกต้อง เนื้อปูนิ่มมาก ขอบคุณมากๆค่ะพี่เกียร์
เครื่องถึงใจ
นิ่มมากเข้มข้นมาก
เครื่องถึงใจมาก
เผ็ดนิดๆนะ แต่สำหรับฝรั่งอาจจะเผ็ดมากหรือเปล่าสำหรับคนไทยนี่จัดจ้านพอดีพอดีเลย
จัดจ้านโอเคมาก
ใช่
ทอดมันกุ้งปกติเขาทำไม่มีหางไม่ใช่หรอ
ทอดมันกุ้ง ใช่ปกติเอ๊ะหนูก็จะเห็นเป็นกลมๆหรือเปล่า
แล้วก็ยัดแต่ว่ายัดมาทั้งตัวเลยเนี่ยเป็นกลมๆแต่ว่านี้
สงสัยจะเป็นกุ้งทั้งตัวนะคะ
โอ้เลิศค่ะ อันนี้พลาดไม่ได้ signature
อืมส้มตำทะเลทอด
ใช่ค่ะดูแล้วเหมือนยำนะคะแต่ไม่ใช่ค่ะเป็นส้มตำ
อื ม ยำ
ทะเล แล้วก็เอามะละกอเนี่ยไปทอด
ค่ะ
ใช่ไหมเจ๊
ใช่แล้ว
ชิมค่ะคุณน้อง
อืม
ไม่เคยกินมะละกอทอด
เป็นยังไงบ้างคะปกติกินแต่ปูปลาร้าถูกไหม
ถูก
อ่ะคราวนี้กินมะละกอทอดรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นตำไทย ซีฟู้ด นั่นเอง
อืมมันจะได้ความกรอบนะแล้วพอเรากินกับยำอ่ะมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยอร่อยอ่ะ
ต่อ พลาดไม่ได้
นี่คือ ต้มส้มปลาอินทรี
ปลาเนื้อแน่นมาก
สดมาก
เสมือนปลาน้ำลึกอยู่阿拉斯ก้า
<laughs> ขนาดนั้น
อร่อยมากค่ะ
อืมพี่เกียร์
จ๋า
เห็นใน Facebook ค่ะ
ค่ะ
ว่าอัปเดตที่ไปทำบุญ
โอ้
ใช่แล้วที่พาแฟนคลับไปทำบุญเป็นยังไงบ้าง
เราพาแฟนคลับ Moohin.com ใน Facebook ของเราเนี่ยไปทำบุญ
ค่ะ
ที่จังหวัดน่านค่ะ
อืมแล้วไปขนาดนี้ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันหรือเปล่า
อยู่แล้วค่ะคุณน้อง งั้นไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ Moohin.com ยืนอยู่ที่โรงเรียนบ้านดู่ใต้ค่ะแล้วก็อยู่กับผอ.ปิยนุชของเรานะคะแล้วก็แฟนคลับของเราที่เดินทางมาแล้วก็วันนี้น่ารักมากก็ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะที่ได้ให้หนังสืออสทมาแล้วก็ให้กระเป๋าสวยๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะคะและอย่าลืมติดตามกับ Moohin.com แล้วก็มีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กำลังแพ็คของเคลียร์ของกันอยู่ตอนนี้ก็เวลาประมาณ อีก10นาที7จะ8โมงนะคะก็ขอขอบคุณเสื้อ Quiksilver นะคะแล้วก็ขอขอบคุณ ตัวแทนแฟนคลับของเรานะคะพี่ใหญ่นะคะที่ได้มาช่วยกันขนของมอบของแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่ให้เงินมาบริจาคนะคะเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เกียร์อยู่ที่โรงเรียนศรีเวียงสาวิทยาคารนะคะเมื่อกี้น้องคนนี้นะคะก็ได้เป็นพิธีกรหน้าโรงเรียนนะคะแล้วก็ขอขอบคุณพวกเรานะคะที่มาบริจาคเงินแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยประทับใจมากเลยพูดภาษาไทยแล้วยังมีภาษาอังกฤษต่ออีกนะคะ
ในนามคณะครู นักเรียน โรงเรียนศรีเวียงสาวิทยาคาร ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งค่ะ
เมืองน่านนี่เขาจะดังเรื่องผ้าลายน้ำไหลนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดที่เขาใส่ทุกวันศุกร์นะคะ ก็เป็นนโยบายของทางจังหวัดนะคะ ก็จะใส่ชุดเมืองนะคะเขาเรียกว่าผ้าเมืองก็ใส่ชุดเมืองกันทั่วจังหวัดเลย เฉพาะวันศุกร์นะคะ
ก็รู้สึกนะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทาง moohin.com นะครับ ตลอดถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนนะครับ ทุนการศึกษาตลอดทั้งอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านน้ำปั้วนะครับ
ถ้าเกิดว่าใครมาที่พัทยามาที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยไปกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ก็อยากจะเชิญชวนเนาะให้มาเที่ยวกันเพราะว่าที่นั่นก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายค่ะก็ได้ทำกิจกรรมผจญภัยท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะพี่
ค่ะ
เกียร์
Flight of the Gibbon อยู่ในสวนสัตว์เขาเขียวนั่นเอง เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะคุณน้อง
เขาเปิดกันตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับคนที่ไม่มีรถเขามีรถรับส่งจากกรุงเทพมาถึงพัทยาเลย
และที่ร้านกินลมชมทะเลของเรานะคะ ก็เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่ม last order
วันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ Flight of the Gibbon ค่ะ
ที่ทำให้เราได้เป็นชะนีไปปีนป่ายนะคะแล้วก็ขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ใครๆก็บินได้ค่ะ
ร้านอาหารกินลมชมทะเลค่ะสำหรับดินเนอร์หรูๆสวยๆค่ะ
และพลาดไม่ได้นะคะ ขอขอบคุณชุดสวยๆให้พิธีกรสาวสวยชะนีสวยๆอย่างเราวันนี้กับ
<laughs>
Roxy และ Quicksilver ค่ะ
ค่ะและอย่าลืมติดตามพวกเรานะคะที่ Facebook และ Instagram ด้วย
ใครที่พลาดการชมรายการที่ทาง Travel Channel ของเราก็เข้าไปชมในที่เว็บไซต์ moohin.com ของเรานั่นเอง และวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ได้ใน Moohin Around ทุกวันเสาร์ 11 โมงครึ่งทาง Travel Channel นั่นเอง
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า